ต้นพลูข้างออฟฟิศนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มงามแล้ว แต่ใบยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็ ที่แรกที่ปลูกเนี่ยคือ เพราะความชอบนะครับ เพราะว่าโตมากับ ยายกับป้ากับยายย่าเนี่ย คือ ท่านกินพลูไงครับ เราก็ค่อนข้างมีความผูกพัน ก็พอเจอ ก็เลยซื้อมาปลูก ก็เลยมาปลูกเนี่ยต้องร่มๆหน่อยนะ พลูเขาไม่ค่อยชอบโดนแดด อันนี้ก็เพิ่งรู้เองแหละ แล้วก็ชื้นๆนิดนึง นะฮะแต่นี้พอดีช่วงหน้าแล้ง โทรมไปหน่อย ไม่ค่อยมีเวลามารดน้ำลืมรดน้ำก็เลย ใบยังไม่ใหญ่ นี่เพิ่งมาบำรุงนะครับ ก็ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยครับ การขยายพันธุ์ของผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็อย่างพลูเนี่ยพอ กิ่งข้างล่างเนี่ยมันจะโน้มลงมาใช่ไหมครับ เราก็แค่ดินใส่ กระถาง ดินใส่กระถาง ดินก็ใช้ดินนี่แหละ เซฟสุดๆนะฮะเราเห็นมันมีรากด้วย กดรากมันจม รากจม แล้วก็ดินกลบ นี่ครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละรดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย เนี่ยกดหน่อย นี่ครับ อย่างต้นเนี้ย ทิ้งไว้นี่ตอนนี้เป็นละ แล้วก็ ขยายต่อไปได้ครับ ตอนนี้ปลูกไปสักพักแล้ว รากน่าจะเดินแล้วเดี๋ยว ก็มารัดให้เขาเลยขึ้นไป ต้องหามา แต่ตอนนี้ถามว่าปลูกเพื่ออะไร ขายได้นะครับ ขายได้ โลละเป็นร้อยเหมือนกันแหละ เพราะว่าพี่น้อง ชาวพม่าเขา นิยมกินนะครับ ก็เอาไปส่งให้แม่ค้า ต่อไป ต้องใบใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับ เราก็ใช้ประโยชน์จาก ที่ ข้างบ้านเขาที่เดิมนี่จะเป็นปลูกต้นโมกครับ ก็เลย เปลี่ยนใจละตอนนี้ มาปลูก พลูผสมโมกดีกว่าปลูกแล้วได้ตังค์นะครับ